สวัสดีค่ะ กลุ่มที่ 19 จะมานำเสนอหัวข้อที่ 7 จริยธรรมและการกำกับดูแลอนาคตของการทำงาน เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีและข้อมูลที่ทำงาน ความเป็นส่วนตัวและสิทธิของพนักงาน ความเป็นธรรมของ AI กฎหมายและนโยบายคุ้มครอง และการกำกับดูแลกันระหว่างรัฐ บริษัท แรงงาน เพื่อความสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับสิทธิพื้นฐานของแรงงาน ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เป็นการหาสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับสิทธิของพนักงาน ช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวและความเป็นธรรม ลดความเสี่ยงทางกฎหมาย ชื่อเสียง สร้างความไว้วางใจและยั่งยืนขององค์กรในระยะยาว เทคโนโลยีกับ AI เปลี่ยนโลกการทำงาน ลักษณะงาน งานหลายอย่างที่เคยใช้แรงงานคนกลายเป็นงานอัตโนมัติ เกิดงานใหม่ที่ต้องใช้ทักษะด้านดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูล และการดูแลระบบอัตโนมัติ ทำให้พนักงานต้อง upskill reskill ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ทักษะตกยุค ภาพรวมในอดีต ยุคอุตสาหกรรมก่อนคริสตศตวรรษที่ 20 การทำงานเน้นผลผลิตและกำไรสูงสุด แรงงานถูกมองเป็นทรัพยากร ต้องทำงานหนักหลายชั่วโมง จริยธรรมในการทำงานยังไม่เป็นระบบ มีปัญหาการเอาเปรียบแรงงานและอุบัติเหตุสูง ยุคแรงงานเริ่มรวมตัว เริ่มมีสหภาพแรงงานและกฎหมายแรงงาน การกำกับดูแลเริ่มมุ่งเน้นความปลอดภัยขั้นพื้นฐานและความเป็นธรรมในที่ทำงาน บริษัทเริ่มสนใจภาพลักษณ์และจริยธรรมมากขึ้น ยุคบริหารใหม่ การกำกับดูแลขยายไปถึงการบริหาร การจัดการและความรับผิดชอบต่อสังคม เกิดแนวคิด CSR และจริยธรรมทางธุรกิจ HR เริ่มมีบทบาทในการวางระบบจริยธรรมและกฎระเบียบองค์กร ในอดีตการทำงานเน้นกำไรและผลผลิตเป็นหลัก แต่เกิดการพัฒนาให้มีจริยธรรมและการกำกับดูแลมากขึ้น ในปัจจุบัน รูปแบบการทำงานในปัจจุบัน การทำงานแบบผสมและทางไกลเป็นเรื่องปกติ ใช้เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติในงานบุคคลมากขึ้น มีแรงงานแบบรับจ้างอิสระและแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มขึ้น ประเด็นจริยธรรมเด่น การติดตามพนักงานจากระยะไกลและเก็บข้อมูลมากขึ้น การเก็บข้อมูลสุขภาพและข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว กลไกการกำกับดูแลในปัจจุบัน รัฐมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และเริ่มควบคุมการใช้ระบบอัตโนมัติ บริษัทจัดตั้งเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการดูแลข้อมูล พนักงานและสหภาพแรงงานเรียกร้องสิทธิและตรวจสอบการใช้เทคโนโลยี แนวทางการปฏิบัติที่ดี แจ้งพนักงานล่วงหน้าว่าต้องเก็บข้อมูล หรือใช้ข้อมูลอะไร เพื่ออะไร และเก็บนานเท่าไหร่ ผลกระทบต่อแรงงาน ต่อบริษัท ต่อสังคม ต่อ HR และการบริหาร ผลกระทบเชิงบวก ความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือ การดำเนินงานอย่างมีจริยธรรมช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ถือประโยชน์ทั้งนักลงทุน ลูกค้า และพนักงาน ทำให้บริษัทมีภาพลักษณ์ที่ดี และได้รับการสนับสนุน ขวัญกำลังใจ และประสิทธิภาพของพนักงาน พนักงานจะรู้สึกภาคภูมิใจและมีแรงจูงใจมากขึ้นเมื่อได้ทำงานในองค์กรที่มีกรอบจริยธรรมที่แข็งแกร่ง ส่งผลให้มีความพึงพอใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้น และมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น ความสำเร็จและความยั่งยืนธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับจริยธรรมจะวางรากฐานสำหรับความสำเร็จระยะยาว โดยการตัดสินใจทางธุรกิจจะสอดคล้องกับค่านิยมทางสังคมและความคาดหวังขององค์กร นวัตกรรมและการเติบโต สภาพแวดล้อมที่ทำงานมีจริยธรรมส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ การดึงดูดและรักษาบุคลากร บริษัทที่มีจริยธรรมสามารถดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถสูง ลดอัตราการลาออก ผลกระทบเชิงลบ ความเสียหายทางการเงินและชื่อเสียง ขวัญกำลังใจที่ลดลง ความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย การสูญเสียบุคลากรที่มีความสามารถ บทบาทของ HR สร้างมาตรฐานและความเป็นธรรมในที่ทำงาน กำหนดกฎเกณฑ์และนโยบายให้พนักงานได้รับความเป็นธรรม ป้องกันการเอาเปรียบแรงงานและการละเมิดสิทธิ ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมและองค์กร บริษัทต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อพนักงานชุมชน และสิ่งแวดล้อม กำกับดูแลพฤติกรรมและวัฒนธรรมองค์กร สร้างกรอบจริยธรรมให้พนักงานปฏิบัติตาม รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงานในอนาคต วางแนวทางการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม รายงานเรื่องนี้ของ PwC ชี้ให้เห็นว่าโลกการทำงานกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร จากผลงานเมกะเทรนด์ เช่น AI การเมืองโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การขาดแคลนทรัพยากรและแรงกดดันด้านประชากร ทำให้ผู้นำธุรกิจต้องปรับเปลี่ยน ใน 3 ปีข้างหน้า รายงานแบ่งประเด็นหลักเป็น 5 สัญญาณ กรณีศึกษาระบบ HR Tech และเส้นแบ่งระหว่างการดูแลกับการละเมิดความเป็นส่วนตัว บริบทองค์กร บริษัท ABC Tech Solutions มีพนักงาน 1,500 คนทั้งทำงานในออฟฟิศและแบบทางไกล วางแผนใช้ Employee 360 Platform เพื่อติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลพนักงาน มุมมองฝ่ายบริหารเห็นว่าโครงการจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ มุมมองพนักงานกังวลว่าข้อมูลส่วนตัวจะถูกเก็บและตรวจสอบเกินความจำเป็นอาจเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว ประเด็นหลัก ความสมดุลระหว่างการดูแลพนักงานและการละเมิดความเป็นส่วนตัว การใช้เทคโนโลยี HR Tech ต้องคำนึงถึงความไว้วางใจของพนักงาน
สรุปหัวข้อที่ 7
แนวทางการทำงานโปร่งใส ยุติธรรม รับผิดชอบต่อสังคม และเตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง